วันนี้พามาอัปเดตสต็อกรถเข้าใหม่ที่นี่เลยนะคะเพชรยนต์ของเรามีรถให้เลือกมากกว่า สี่ร้อย คันเลยนะคะพี่ๆดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สองจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะรถเก๋งรถครอบครัวรถกระบะมีสต็อกให้เลือกแน่นๆเลยนะคะวันนี้มาพบกันที่สาขาที่สองนะคะตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทยซอย เก้าสิบห้า นะ แคมเปญวันนี้นะคะตั้งแต่วันนี้ถึงสิ้นปีนะคะรับประกันเครื่องเกียร์นะคะรับ warranty หลังการขายให้หนึ่งปี สองหมื่น กิโลเมตรกันไปเลยนะใครที่กำลังมองหารถมือสองไว้ใช้งานนะคะอย่าพลาดชมในคลิปเต็มเดี๋ยวพาดูทุกคันเลยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะวันนี้กลับมาพบกับตั๊กเพชรยนต์กันอีกเช่นเคยนะคะวันนี้ตั๊กพาพี่ๆนะคะมาอยู่ที่เพชรยนต์สาขาที่สองของเรานะคะตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทยซอย เก้าสิบห้า สำหรับใครที่กำลังมองหารถมือสองไว้ที่ไว้ใช้งานนะคะบอกได้เลยว่าที่นี่นะคะมีสต็อกให้เลือกมากกว่า สี่ร้อย คันเลยไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถกระบะรถตู้รถครอบครัวนะคะดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สองจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะสำหรับทุกคันนะคะที่ warranty ศูนย์หมดแล้วนะคะตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นปีนะคะทางร้านมีแคมเปญพิเศษแถมนะคะรับประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วยหนึ่งปี สองหมื่น กิโลเมตรซ่อมศูนย์กันไปเลยนะคะที่นี่การันตีนะคะตัวรถทุกคันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีก็ไม้เล่มชำรุดสูญหายและที่สำคัญนะคะเป็นรถมือเดียวประวัติศูนย์ด้วยนะคะส่วนใหญ่แล้วนะคะจะมีรถหน่วยงานนะคะประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะรถหน่วยงานข้อดีของเขาก็คือเช็คประวัติศูนย์ตั้งแต่ หนึ่งหมื่น กิโลแรกเลยนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหารถมือสองไว้ใช้งานนะคะบอกเลยว่าที่นี่การันตีนะคะพี่ๆจะได้รถสวยนะคะโครงสร้างดีเกรด A นะคะไม่มีตำหนิใดๆเนาะสำหรับวันนี้นะคะตั๊กพาพี่ๆมาอัปเดตสต็อกรถเข้าใหม่ที่สาขาที่สองของเรานะคะวันนี้จะมีคันไหนปีอะไรเป็นรุ่นไหนกันบ้างเดี๋ยวไปชมกันในคลิปเต็มเลยนะคะมาเจอกันที่คันแรกกันก่อนเลยนะคะใครกำลังมองหารถครอบครัวไว้ใช้งานบอกเลยว่าคันนี้ top option นะคะเป็น Isuzu Mu X นะคะ สามจุดศูนย์ ตัว Ultimate คันนี้รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะตัวนี้เป็นตัวขับสี่มาให้เรียบร้อยแล้วนะไมล์เพียง เจ็ดหมื่น กิโลเมตรราคาคันนี้อยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดหมื่น บาทเครดิตดีจัดได้ฟรีดาวน์นะคะ body ของเขาบอกเลยว่าเซ็นเซอร์จัดมาให้รอบคันท้ายไฟฟ้ามีมาให้เรียบร้อยเครื่อง สามจุดศูนย์ เป็นเครื่องตัวใหม่มาให้แล้ว body ด้านในของเขาเป็นเบาะสีน้ำตาลนะคะตัวนี้เป็นตัวขับเคลื่อนสี่ล้อนั่นเองนะใครที่อยากได้ตัว top option จัดเต็มต้องจัดคันนี้เลยโฉมนี้มีอยู่สองคันนะคะอีกคันนึงจะราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสน มาอยู่ที่ ห้าหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นสนใจสามารถติดต่อโทรหาตักได้เลยนะคะ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง หก เก้า สาม ห้า เก้า นะคะพี่ๆนะคะที่มีประวัติเครดิตดีสามารถทำสัญญาอนุมัติรับรถกลับบ้านภายในวันได้เลยนะคะบอกเลยว่าคันนี้สวยคุ้มค่าคุ้มราคานะคะสนใจสามารถ inbox มาสอบถามขอรายละเอียดกันได้เลยนะคะ มาต่อกันที่คันถัดมานะคะ บอกเลยว่าใครอยากได้โครงสร้างตัวใหม่คันนี้ ได้รองรับโครงสร้างมาตรฐานแล้วนะคะกับ Toyota นะคะ ซี เอช อาร์ หนึ่งจุดแปด ตัวมิดคันนี้นะคะ คันนี้สีขาวมุกสวยๆเลย รถปี สองพันสิบแปด นะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ ห้าแสนเก้าพัน บาทเท่านั้น ตัวนี้เป็นโครงสร้าง ที เอ็น จี เอ มาให้เรียบร้อย เบาะนี้ด้านในของเขาเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ไมล์เพียง หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ตอนนี้นะคะ ซี เอช อาร์ นะคะ มีให้เลือกอยู่ประมาณ สิบ คันได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวมิดนะคะ หรือว่าเป็นตัวไฮบริดนะคะ ไฮบริดไฟฟ้าเราก็มีเหมือนกันนะ สนใจก็ติดต่อมาได้นะคะ มาต่อกันที่คันถัดมาคันนี้บอกเลยเป็น New Toyota Altis โฉมปี สองพันสิบเก้า นะคะ ราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับคันนี้นะคะ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้ไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพัน กิโลเมตร บอดี้ของเขาด้านในจะเป็นเบาะหนังสี two-tone นะคะ สีเทาตัดด้วยสีครีมนะ ใครอยากได้เครื่อง พันหกร้อย นะคะ อยากได้ Altis นะ ข้อดีของ Altis ก็คือ หนึ่งนะคะ ตัวโครงสร้างของเขานะ คันนี้นะคะ ปรับมาใหม่แล้ว ช่วงล่างดีเป็นแบบปีกนกนะคะ เบาะหนังเป็นแบบ soft touch นะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คืออะไหล่หาง่ายค่า maintenance ถูกนะคะ วิ่งได้อีกเป็นหลายกิโลเลย สนใจก็ติดต่อมาได้นะคะ มาต่อกันที่คันถัดมา ใครไม่อยากได้เครื่อง หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดแปด ตัว E ก็มีเหมือนกันสำหรับคันนี้นะคะ คันนี้สีสวยด้วยนะคะ สีเทาดำแบบนี้นานๆเข้ามากันทีนะ มันจะไม่ออกดำซะทีเดียวนะคะ เป็นออกฟ้าๆเนาะ หนึ่งจุดแปด ตัว E ปี สิบเก้า คันนี้ไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตร ราคา สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท บอกเลยว่าคันนี้สวยคุ้มค่าคุ้มราคา เหลือคันเดียวในร้านแล้วนะคะ หนึ่งจุดแปด ตัว E คันนี้นะ สนใจรีบติดต่อกันมาได้เลยนะคะ หรือใครเน้นประหยัดน้ำมันนะคะ ตั๊กขอแนะนำคันนี้ Camry สองจุดห้า ตัวไฮบริดนะคะ คันนี้ไฮบริดพรีเมียมให้มาแล้วนะคะสำหรับคันนี้นะ ราคา แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน รถปี สองพันสิบเก้า คันนี้ไมล์แสนสี่นะคะ ออปชั่นใส่มาให้ครบจัดเต็มนะคะ เครดิตดีจัดได้ฟรีดาวน์นะคะ คันนี้คุณพี่ บอดี้ด้านในบอกเลยว่าเรียบหรูดูดีนะคะ เบาะหนังแน่นๆแบบนี้นะคะ เครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ เครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยสำหรับคันนี้นะคะ ให้ดูบอดี้ด้านใน อ่า ตรงนี้ตัวท็อปสุดนะคะ สองจุดห้า ตัวไฮบริดพรีเมียมของเรานะ ตอนนี้นะคะ มีรถเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ใครที่กำลังมองหาตัวไฮบริดนะคะ สีบรอนซ์เงินมี สีขาวมี สีดำมีนะคะ พี่ๆมาเลือกกันได้เลยนะคะ สนใจก็ติดต่อมาได้นะคะ มากันที่คันมาเลยนะคะ ใครอยากได้ เอส ยู วี ห้า ที่นั่งบอกเลยว่าคันนี้สวยคุ้มค่าคุ้มราคา Toyota Corolla Cross หนึ่งจุดแปด ตัวไฮบริดพรีเมียมคันนี้รถปี สองพันยี่สิบ คันนี้ไมล์หลักหมื่นเท่านั้นนะคะ สีเทาฟ้าแบบนี้หรือว่าเทาแลมโบนะคะ สีสวยน่าใช้นะคะ ไมล์เพียง แปดหมื่นสาม เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับคันนี้นะคะ ให้ดูบอดี้ด้านในนะคะ เป็นเบาะหนัง สีน้ำตาลสวยๆแบบนี้เลยนะคะคอนโซลนะคะเรียบหรูดูดีบอกเลยว่าบอดี้ไม่มีช้ำนะคะ ไมล์หลักหมื่นเท่านั้น มือเดียวประวัติศูนย์นะคะสำหรับคันนี้นะ ใครที่กำลังมองหานะคะ Toyota Corolla Cross นะคะ ตอนนี้มีสีดำ สีเทา สีขาวนะคะ มีให้เลือกทั้งหมด สาม สีนะ ใครสนใจก็ติดต่อกันมาได้เลยนะคะ หรือใครเป็นสาวกรถครอบครัว พี พี วี ไซส์ใหญ่นะคะ Fortuner เราก็มีให้เหมือนกันสำหรับคันนี้ Toyota Fortuner นะคะ ตัวนี้โฉม Minor Change ปี สองพันยี่สิบ เครื่อง สองจุดสี่ นะคะ เครื่อง สองจุดสี่ เท่านั้น คันนี้ไมล์หนึ่งแสนนะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ไมล์หนึ่งแสน สองจุดสี่ ตัว V โฉม Minor Change นะคะ ไฟหน้าเปลี่ยนมาแล้ว กระจังหน้าเปลี่ยนมาแล้ว ให้พี่ๆดูด้านหน้าเลยนะคะ โฉม Minor Change จะเป็นโฉมแบบนี้นะ ใครสนใจก็ติดต่อกันมาได้เลยนะคะ รถยังว่างอยู่ไม่ติดจองนะคะ รถมีเข้ามาเรื่อยๆเลยนะคุณพี่นะตัวนี้นะคะเป็นตัวอัปเดตนะคะ อัปเดตสาขาที่สองของเรานะ รถจะเป็นหน้าใหม่ๆซะส่วนใหญ่เลยนะคะ จะมีหน้าเก่าอยู่แค่ไม่กี่คันนะ หรือใครอยากได้นะคะ รถตู้ไว้ใช้งานคันนี้นะคะ รถตู้หน้ายาวเกียร์ออโต้มีมาให้เหมือนกันนะคะ Toyota Commuter เครื่อง สองจุดแปด คันนี้ปี ยี่สิบ คันนี้ไมล์ สองแสนแปดหมื่น นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านกับอีก เจ็ดหมื่น เท่านั้นหนึ่งล้านเจ็ดหมื่น เท่านั้น เดี๋ยวขอเปิดดูบอดี้ด้านในให้คร่าวๆนะคะหนึ่งล้านกับอีก เจ็ดหมื่น เท่านั้นนะ ใครที่ช่วงนี้นะคะเป็น high season แล้วนะคะ เอาไปใช้งานนะคะ ดูแบบแน่นๆตึงๆแบบนี้นะคะ ด้านในสะอาดมากนะคะ ที่ร้านทำความสะอาดพร้อมใช้งานเลยนะคะ ประวัติเครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ คันนี้ประวัติเครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะหนึ่งล้านเจ็ดหมื่นบาทเท่านั้นสำหรับคันนี้นะ ใครสนใจคอมพิวเตอร์หน้ายาวนะคะ มีให้เหมือนกันนะ หรือใครอยากได้หน้าสั้นนะคะ หน้าสั้นราคาเบาๆเกียร์ออโต้ หน้าสั้นราคาเบาๆเกียร์ออโต้เราก็มีให้นะคะ ขอไล่เรียงกันมาเลยสำหรับคันนี้ แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ รถปี สองพันสิบเก้า แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน คันนี้ไมล์ หกหมื่นสองพัน เท่านั้น เป็นเกียร์ออโต้เหมือนกัน บอดี้ด้านในของเขาเป็นเบาะหนังมาให้แล้วนะคะ ใครอยากได้แบบประหยัดงบจัดคันนี้ได้เลยนะคะ เกียร์ออโต้ สต็อกรถมีเข้ามาเรื่อยๆเลย ภายในสะอาดสะอ้านมากนะคะ เป็นเบาะหนังพร้อมใช้งานนะคะ เบาะหนังสามแถวพร้อมใช้งานมาให้เรียบร้อยนะคะนี่ บุหลังคามาให้ครบเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ สวยดูดีนะคะ ไมล์น้อยมากๆ หกหมื่นสองพัน กิโลเมตรเท่านั้น กับราคา แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน เครดิตดีฟรีดาวน์จัดได้เต็มนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์จัดได้เต็มนะ ไม่ว่าอาชีพไหนก็ออกรถได้นะคะ โทรเข้ามาปรึกษาโทรเข้ามาพูดคุยกันก่อนได้นะคะ เบอร์ตักจะเป็นเบอร์ ศูนย์หกห้า เก้าหนึ่งหก เก้าสามห้าเก้า เบอร์นี้ add ไลน์ได้โทรได้นะคะพี่ๆนะ โทรเข้ามาพูดคุยสอบถามกันก่อนได้เลยนะคะป่ะเดี๋ยวพาดูนะคะ ไล่ที่แถวนี้กันก่อนเลย ไล่กันต่อไปเรื่อยๆเลยนะคะ เดี๋ยวพาดูรายละเอียดนะ ใครที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานนะคะ ดูคลิปนี้จบแล้วนะคะ สามารถแคปหน้าจอติดต่อมาได้เลยนะคะสำหรับคันนี้เป็น Toyota Altis หนึ่งจุดหก ตัว G ปี สองพันสิบแปด คันนี้ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน คันนี้ไมล์ เก้าหมื่นสามพัน นะคะ บอดี้ด้านในเป็นเบาะหนังแล้วนะคะ เบาะหนังสีครีมนะ มาที่คันถัดมาเลยนะคะ ตัวนี้ Altis หนึ่งจุดหก ตัว G ปี สิบเก้า นะคะ คันนี้ไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเมตรนะคะ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ รับประกันโครงสร้างตัวถังทุกคัน แถมรับประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วย หนึ่ง ปี สองหมื่น กิโลเมตรซ่อมศูนย์นะคะ มากันต่ออีกที่หนึ่งคันนะคะ คันนี้เป็น Altis นะคะ หนึ่งจุดหก ตัว G ปี สองพันสิบเก้า สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้ไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน กิโลเมตรนะคะ ไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน กิโลเมตร หรือใครอยากได้โฉมหน้า new โฉมหน้า new เราก็มีเหมือนกันนะคะ สีบรอนซ์เงิน ส่วนใหญ่แล้วรถหน่วยงานนะคะ เป็นรถหน่วยงานประวัติศูนย์นะคะ เขาจะใช้สีเดียวกันทั้งหมดนะคะ ก็คือสีบรอนซ์เงินเนาะ ก็คือสีบรอนซ์เงินนะคะ บอดี้ด้านในของเขาจะเป็นเบาะหนังนะคะ สีเทาตัดด้วยสีเบจนะคะ คันนี้ New Altis หนึ่งจุดหก ตัว G ปี สองพันสิบเก้า ไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่นสามพัน กิโลเมตร สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ New Altis นะคะ บอดี้ด้านหลังเดี๋ยวพาดูนะคะ บอดี้ด้านหลังของเขานะ ไฟหน้าใหม่ ไฟท้ายใหม่นะคะ เบาะด้านในใหม่นะคะ เปลี่ยน new เลย new คือเปลี่ยนโฉมจริงๆสำหรับ Altis รุ่นนี้นะคะ ช่วงล่างโครงสร้างนะคะ ด้านล่างทำมาใหม่หมดแล้วนะคะ เป็นแยกอิสระแบบปีกนกเวลาขึ้นเนินนะคะ ลูกระนงลูกระนาดต่างๆนะคะ อ่ะ จะบอกว่า มันกันมันอามา save การสั่นสะเทือนได้เยอะนะคะอ่ะสำหรับคันนี้ก็สวยนะคะ รถเพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะคะอ่ะมาต่อกันที่คันถัดมานะคะคันนี้นะคะ ทะเบียน สองสองหนึ่งเจ็ด นะคะ New Altis หนึ่งจุดหก ตัว G ปี สิบเก้า ไมล์ เจ็ดหมื่นหกพัน นะคะ ห้าแสนหนึ่งหมื่น บาท คันนี้ไมล์ไม่ข้ามนะคะ ไมล์ไม่ข้ามแสนนะ ห้าแสนหนึ่งหมื่น บาท คันนี้ไมล์หลักหมื่นเท่านั้น สนใจติดต่อมาได้เลยนะคะ ใครอยากได้เน้นประหยัดน้ำมันนะคะ เอายาริสไปเลย ยี่สิบสามจุดสาม กิโลลิตร ทรงนี้เป็นสไตล์แฮชแบ็ก ห้า ประตู โฉมนี้เป็นโฉมปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ไฟหน้า Full แอล อี ดี ไฟตัดหมอกมีมาให้ครบนะคันนี้ Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง ตัวสปอร์ตรถปี สองพันยี่สิบสอง ไมล์ สามหมื่นแปดพัน คันนี้ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้บอกเลยว่าสวยนะคะ ขายดีมากๆ โฉมนี้ปี สองพันยี่สิบสอง นะ เบาะหนังนะคะ ได้เบาะหนังมาเรียบร้อย หนังสีดำตัดด้วยตะเข็บสีน้ำเงิน พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ หน้าจอทัชสกรีนพร้อมแอร์ดิจิตอลมีมาให้ครบเลย คันนี้เป็นสไตล์ ห้า ประตูนะคะ เบาะพับปรับแยกอิสระได้แบบ สี่สิบ บอกเลยว่าคันนี้สวยบอดี้น่าใช้นะคะ ใครที่กำลังมองหานะอีโคคาร์ไว้ใช้นะคะ โตโยต้าบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคา กล้องถอยหลังมีมาให้ม่านถุงลมนิรภัยทั้งหมด เจ็ด ใบนะคะ เป็นถุงเป็นแอร์แบ็กเจ็ดใบนะ เป็นม่านถุงลมนะคะ เรียกให้ถูกเนาะ เซลล์ก็พูดสลับไปสลับมานะคะ มาต่อกันที่คันถัดมาคันนี้ราคาดีนะคะ สีขาวสวยๆแบบนี้นะคะยาริส หนึ่งจุดสอง ตัวมิดนะคะ เป็นโฉมปี สองพันยี่สิบ นะจ๊ะ ไมล์ เจ็ดหมื่นสี่พัน ราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น เดี๋ยวพาดูด้านในนะคะ ราคาเบาๆเผื่อใครไม่อยากผ่อนแพงนะคะ คันนี้ราคาดี บอดี้ด้านในเป็นเบาะผ้านะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน หน้าจอทัชสกรีนพร้อมแอร์ดิจิตอลออปชั่นบอกเลยใส่มาให้ครบจัดเต็มนะคะ บอดี้ด้านหลังของเขาตัวนี้นะคะ เป็นหลังเต่านะ หรือว่า ห้า ประตูที่เราเรียกกันเองนะ ใครอยากได้ประหยัดน้ำมันบอกเลยว่ายาริสตอบโจทย์นะคะ มาที่อีกแถวนึงเลยนะคะ แถวนี้อัปเดต Vios เข้าใหม่นะ เครื่อง พันห้าร้อย หรือว่า City Car นะคะแรงนี้เนี่ยจะผ่อนอยู่ประมาณ ห้าพัน กลางถึง ห้าพัน ปลายเท่านั้น รายได้ สอง เท่าของค่างวด ซื้อคนเดียวจบเลยนะคะ ไม่ว่าอาชีพไหนก็ซื้อได้นะคะ สอบถามกันเข้ามาได้เลย พนักงานประจำข้าราชการรัฐวิสาหกิจ เจ้าของธุรกิจหรือว่าพ่อค้าแม่ขายบอกเลยว่าสต็อกรถแน่นๆนะคะ มาเริ่มกันที่คันแรกเลยสำหรับ Vios คันนี้นะคะ Vios หนึ่งจุดห้า ตัว J นะคะ คันนี้ปี สิบเจ็ด ไมล์ สองแสนหนึ่งหมื่นหกพัน สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท โอ้โห ว้าวมากๆ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท บอกเลยว่าคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณที่ ห้าพัน เท่านั้น คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณที่ ห้าพัน เท่านั้น สนใจติดต่อมาได้ ได้ปีใหม่ด้วยปี สิบเจ็ด ปีไม่ลึกนะคะ มาต่อกันที่คันถัดมานะคะ ตัวนี้โฉมหน้า Minor Change เรียบร้อยนะคะ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า ตัวมิกของเราปีนี้ปี ยี่สิบ นะคะ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ตัวนี้เป็นตัวรองท็อปในรุ่นนะคะ เป็นตัวรองท็อปนะ ไมล์ เก้าหมื่นเก้าพัน นะคะ บอดี้ของเขาด้านในเป็นเบาะหนังมาให้แล้ว เบาะหนังพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน หน้าจอทัชสกรีนพร้อมแอร์ดิจิตอลนะคะ บอกเลยว่าคันนี้สวยนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคา ตัวมิดตอนนี้นะคะ ที่จอดอยู่ตรงนี้นะคะ จะมีอยู่ทั้งหมด สองคันนะคะ จะมีอยู่ทั้งหมดสีบรอนซ์เงินสองคัน สีขาวหนึ่งคัน คันนี้เป็นตัวมิดอีกหนึ่งคันนะคะ สีบรอนซ์เงินเหมือนกัน ปี สองพันสิบเก้า นะคะ ไมล์ เจ็ดหมื่นเก้าพัน ราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ราคาเบาๆนะ หรือใครไม่อยากผ่อนแพงนะคะ คันแรก สองแสน กว่าบาท หรือจะเป็นคันนี้ สามสองเก้า นะคะ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า ตัว J นะคะ ตัวนี้เป็นตัว J นะคะ อ้อ หนึ่งจุดห้า ตัว E ขอพูดผิดค่ะ หนึ่งจุดห้า ตัว E ปี สิบแปด ไมล์แสนสอง สามสองเก้า นะคะ บอดี้ด้านในเป็นเบาะผ้านะคะ เบาะผ้าเดิมจากโรงงานแบบนี้นะคะ เนียนกริบแบบนี้เลยนะ รับประกันโครงสร้างเดิมทุกคันนะคะ เดี๋ยวให้ดูด้านท้ายกันนิดนึง ด้านท้ายของเขานะ ให้ดูกันเลยนะคะ นี่ อ่า คันที่มีจอนะคะ จะมีกล้องถอยหลังมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มีกล้องถอยหลังมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ท้ายวีออสจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ หรือใครอยากได้สีขาวบอกเลยว่าคันนี้สวยมากนะคะ เป็น หนึ่งจุดห้า ตัวมิดนะนะคะ เดี๋ยวพาดูเลยนะคะ Vios นะคะ หนึ่งจุดห้า ตัวมิดปี สองพันสิบเก้า นะคะ ไมล์ ห้าหมื่น คันนี้ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทบอกเลยว่าสีขาวสวยนะคะใครชอบสีขาวคันนี้ต้องจัดนะคะสามเจ็ดเก้าไมล์ห้าหมื่นเท่านั้นนะคะ body ด้านในของเขานะคะเบาะหนังแน่นๆแบบนี้นะคะอ่าพวงมาลัย multifunction หน้าจอ touch screen แอร์ดิจิตอล ออปชั่นใส่มาให้ครบจัดเต็มนะคะ ใครอยากได้ตัวนี้ก็มีหรือใครอยากได้ตัวท็อปนะคะตัว high ตัว high เราก็มีเหมือนกันสนใจสามารถขอรายละเอียดได้นะคะสนใจสามารถขอรายละเอียดได้เลยอ่าโทรหาตักได้เลยนะคะเดี๋ยวตักส่งรายละเอียดให้ตัว high ราคาจะอยู่ที่สามเก้าเก้านะคะปีสิบเก้านะสีดำมีสีขาวมีสีบรอนซ์เงินบรอนเงินมีสนใจก็ติดต่อได้เลยนะคะหรือใครเป็นสาวก Toyota Sienna ตอนนี้สต็อกรถสามคันนะคะสีขาวทั้งหมดเลยตัว G สอง ตัว V หนึ่งนะคะตัว G จะเป็นตัวรองท็อปนะคะเป็นประตู สไลด์ไฟฟ้าฝั่งเดียวด้านซ้ายนะคะเดี๋ยวเปิดคันนี้ให้ดูกัน Toyota Sienna หนึ่งจุดห้า ตัว G คันนี้ปีสิบเก้านะคะไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น นะคะ หนึ่งพัน กิโลเมตร สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะตัว G body ด้านในของเขาจะเป็นเบาะผ้านะคะตัว G body ด้านในของเขาจะเป็นเบาะผ้านะคะให้ดูเลย นะเบาะสามแถวเหมือนกันแต่จะเป็นเบาะผ้านะคะไม่มีหน้าจอตรงกลางนะคะอ่ะถ้าเป็นตัว V นะคะประตูสไลด์ไฟฟ้าสองฝั่งเป็นเบาะหนังมาให้แล้วนะคะมีหน้าจอตรงกลางนะคะหน้าจออ่ะหน้าจอตรงกลางหมายถึงเพดานตรงนี้นะคะแล้วก็ตรงกลางตรงนั้นเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะตัวนี้ตัว G ก็จะประหยัดน้ำมันกว่านะคะแต่ถ้าเป็นตัว V จะอยู่ประมาณ สี่แสนปลายนะคะ สี่แสนปลายถึง ห้าแสนต้นแล้วแต่สภาพรถนะคะ แล้วแต่สภาพรถนะคะอ่ะมาดูคันต่อมานะคะ Honda บี อาร์ วี นะคะคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจนะคะ หนึ่งจุดห้า ตัว เอส วี ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่น นะคะ สี่แปดเก้า นะคะ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน เท่านั้นบอกเลยคันนี้สวยดูดีเหมือนกันนะคะใครอยากได้เจ็ดที่นั่งนะมองเป็น บี อาร์ วี นะคะออกห้างป้ายแดงคันนี้ แปดแสนกว่าบาทนะคะมาเป็นมือสองเลยอยู่ที่ สี่แสนกว่าเท่านั้นเครดิตดีฟรีดาวน์จัดได้เต็มนะคะเดี๋ยวตั๊กขออนุญาตพาไปดู Toyota Veloz กันคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะมาต่อกันที่อีกหนึ่งคันบอกเลยว่าคันนี้สวยน่าใช้นะคะกับ Toyota Veloz คันนี้นะคะสีบรอนซ์เงินตอนนี้เรามีให้อยู่สองคันนะคะเรามีให้อยู่สองคันนะเป็นตัว หนึ่งจุดห้า ตัวพรีเมียมนะคะปี สองพันยี่สิบสาม คันนี้ไม่ สองหมื่นเก้าพัน หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเครดิตดีฟรีดาวน์จัดได้เต็มนะคะเครดิตดีฟรีดาวน์จัดได้เต็มเลยนะคะเดี๋ยวพาดู body ด้านในนะคะระบบกุญแจ smart keyless มีมาให้ครบนะภายในเรียบหรูดูดีแบบนี้เป็นเบาะผ้าผสมหนังนะคะหรือที่เรียกว่าเบาะหนังกลับนั่นเองหน้าจอ touch screen มาพร้อมกล้องถอยหลังนะคะด้านในเรียบหรูดูดีมาก wireless charger มีมาให้ครบแอร์ดิจิตอลพวงมาลัย multifunction ใครอยากได้เจ็ดที่นั่งสภาพดีๆบอกเลยว่าคันนี้ราคาดีราคาโดนหันลงมาจากป้ายแดงนะคะประมาณ สองแสนแล้วนะคะ บอดี้ด้านในกว้างนะคะดูอ่ะดูในส่วนของช่วงหลังคานะคะ ตัวนี้นะสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ นั่งสบายๆเลยไม่ได้ดูแคบนะคะ ในส่วนของด้านท้ายรถตัวนี้เซ็นเซอร์มีมาให้พร้อมนะคะ กล้องถอยหลังมีมาให้ครบเลยนะ ใครสนใจโทรหาตักได้เลยนะจ๊ะ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง หก เก้า สาม ห้า เก้า เบอร์นี้ add ไลน์ได้โทรได้นะคะะมาต่อกันที่แถวที่หลังกันนะคะ แถวด้านหลังกันนะคะ ใครอยากได้แคมรี่นะคะ ตัวนี้เป็น สองจุดศูนย์ ตัว G นะคะ สองจุดศูนย์ ตัว G ปี ยี่สิบ นะ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน ไมล์แสนต้นเท่านั้นนะคะ ด้านในบอกเลยพรีเมียมมาก เป็นรถหน่วยงานของผู้บริหาร ไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะคะเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้าพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ พวงมาลัยไม่มีขาดไม่มีแตกนะคะ บอกเลยว่าวัสดุเขาทำดีมากๆสำหรับแคมรี่คันนี้ ประวัติเครดิตดีฟรีดาวน์จัดได้เต็ม ม่านไฟฟ้ามีมาให้ครบนะคะ บอกเลยว่าคันนี้บอดี้ออปชั่นใส่มาให้เต็มนะ ทุกคันฟรีดาวน์ได้นะคะ พี่ๆอยู่ที่เครดิตของลูกค้านะคะ แถมรับประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วย หนึ่ง ปี สองหมื่น กิโลเมตรซ่อมศูนย์กันไปเลยนะคะ มาต่อกันที่คันถัดมานะคะ Honda Civic เอฟ ซี ของเรา หนึ่งจุดแปด ตัว E ปี ยี่สิบ คันนี้นะคะ ห้าห้าเก้า เท่านั้น ไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตร Civic ตอนนี้นะคะ เราจะมี สอง โฉมนะคะ เอฟ ซี แล้วก็ เอฟ อี คันนี้นะคะ เอฟ ซี เราจะมีตัว E แล้วก็ อี แอล นะคะ อี แอล จะมีสีขาวมุกอีก สอง คันนะ สนใจคุณพี่ขอรายละเอียดมาได้นะคะ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน กับ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะคะ ราคาต่างกันที่ไมล์นิดหน่อยแค่นั้นเองนะคะ มาต่อกันที่ เอฟ อี คันนี้นะคะ เป็นเครื่องเทอร์โบ เครื่องตัวใหม่มาแล้วนะคะ เป็น หนึ่งจุดห้า ตัว อี แอล Turbo นะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง คันนี้ ราคา เจ็ดแสนหนึ่งหมื่น บาท ไมล์เพียง สี่หมื่น กิโลเมตรเท่านั้น เดี๋ยวให้ดูบอดี้เลยนะคะ บอกเลยว่าคันนี้สวยพรีเมียมสปอร์ตมากๆนะคะ คันนี้สวยพรีเมียมสปอร์ตมากๆ สีเทาดำ กล้องถอยหลังมีมาให้เรียบร้อย ไฟหน้าออโต้ Daytime Running Light ไฟหลังเป็น แอล อี ดี มาให้ครบ เดี๋ยวพาดูภายในกัน เจ็ดแสนหนึ่งหมื่น บาท เป็นราคาที่คุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ นี่หน้าจอทัชสกรีน ระบบแอร์ดิจิตอลนะคะ ด้านในเรียบหรูดูดีมากๆนะคะ บอกเลยว่าคันนี้นะ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่น บาทนะคะ รถปี สองพันยี่สิบสอง ไมล์ สี่หมื่น เท่านั้น การันตีไมล์แท้ไมล์เดิมนะ ใครสนใจติดต่อมาได้เลยนะคะ พี่ๆนะไป เดี๋ยวพาไปดูนะคะ ในส่วนของยาริสเอทีฟนะคะ อีกหนึ่งช่องนะคะ พามาดูในส่วนของยาริสเอทีฟอีกหนึ่งอีกหนึ่งช่องนะคะ ตัวนี้นะบอกเลยว่าสวยนะคะยาริสเอทีฟ หนึ่งจุดสอง ตัว S นะคะ ปี สิบแปด นะ คันนี้ไมล์ เก้าหมื่นเก้าพัน ราคา สามหกเก้า นะคะ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน เท่านั้น ใครไม่ชอบ ห้า ประตู สี่ ประตูเรามีนะคะ ราคา สามหกเก้า เท่านั้นนะคะ หรือใครอยากได้โฉมนี้นะคะยาริสเอทีฟ หนึ่งจุดสอง Sport รถปี สองพันยี่สิบสอง คันนี้ไมล์ สองหมื่นหกพัน นะคะ ส สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ตอนนี้นะคะตัว หนึ่งจุดสอง Sport คันนี้มี สอง คัน สีขาว หนึ่ง คัน สีดำหนึ่งคัน ราคาเท่ากันไมล์แลกกันนะคะ บอดี้ด้านในเป็นเบาะหนังนะคะ หน้าจอทัชสกรีนพร้อมแอร์ดิจิตอล ออปชั่นใส่มาให้ครบจัดเต็มเลยนะคะ บอกเลยว่าคันนี้เรียบหรูดูดีมากๆนะคะอ่านะคะ สต็อกรถเราที่อัปเดตเข้าใหม่มีอยู่ประมาณนี้นะคะ ซี อาร์ วี นะคะที่พี่ๆเขาดูอยู่นะคะ มี สองจุดสี่ ตัว อี เอส มีอยู่ สอง คันนะคะ สอง คันเป็นราคาอยู่ที่ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน กับ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะ ใครที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานนะคะ บอกได้เลยว่าที่นี่นะคะ การันตีเรื่องคุณภาพ เหมือนที่ตักแจ้งไปตั้งแต่เบื้องต้นนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีกอไม้มาพร้อมกับอัตราดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น พี่ๆคนไหนสนใจติดต่อโทรหาตักได้เลยนะคะ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง หก เก้า สาม ห้า เก้า นะคะก่อนจากกันไปวันนี้นะคะพี่ๆอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องของตักไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมรถเข้าใหม่ที่นำมารีวิวให้พี่ๆได้รับชมกัน วันนี้ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ